อ้าวคุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อหนุ่มคนนี้หล่อเท่เหล่ท่อสุดๆจ้า
นี่มา
สำหรับแน็กชาลีนี่ออกงานไหนก็พาเอาร่างทองมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกัน
ค่ะ
ล่าสุดมาออกงานด้วยชุดนี้เลยจ้าคุณผู้ชม
เออ
ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะคะมีช็อตโชว์กล้าม
นี่ไง
ล่ำๆ
โอ้ยเสื้อฟิตซะด้วย
ทำเอาสาวๆกรี๊ดสนั่นเลยคุณผู้ชมใดๆความแน็กที่มีหนึ่งเดียวในโลกสัมภาษณ์อยู่ดีๆคุณผู้ชมเชื่อไหมถอดรองเท้าที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
หน้าอกเป็นแผงมาเลย นี่อย่างนี้เลยตกใจ
ถือมาโชว์สรรพคุณอะแม่ตกใจไหม
ตกใจสัมภาษณ์ไปเป็นไรหรออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเคล็ดลับความหล่อแบบชาลีร่างทองนั่นก็คือการแต่งหน้าเซ็ตผมคืออย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยหนุ่มแน็กเขาจะไม่ยอมฉีดสเปรย์เซ็ตผมเลยเพราะคือเขาเป็นคนแพ้ง่าย
ค่ะ
แต่เพื่องานเพื่อแฟนๆเขาก็ทุ่มเต็มร้อยแหละถึงแม้ว่าตอนนี้จะได้รับเอฟเฟกต์คือมีผื่นขึ้นที่หน้าอกจนหนุ่มแน็กเนี่ยอดอวดซิกแพคเลยอะค่ะคุณผู้ชมเสียดายจัง
ค่ะ
คือหลายคนรู้อยู่แล้วว่าผมแพ้สเปรย์แพ้เครื่องสำอาง แต่สิ่งที่ผมทำคือ 40-50 วันเนี่ยผมกินแก้แพ้ดักไว้ก่อนทำงานเนี่ยวันนั้นผมกำลังโชว์กล้ามเลย ผมกำลังเริ่มโชว์กล้ามอยู่ 3-4 วันนะครับผม แล้วก็มีไอ้อันเนี้ยมาให้ผมได้หยุดโชว์เสียดายจริงๆเลย หล่อขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าเพราะแต่งหน้าทำผมนะครับ
เคล็ดลับอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ส่วนดราม่ากับสาวกามินแน็กเนี่ยเขาชี้แจงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเลือกที่จะพูดความจริงนะและอีกสิ่งหนึ่งที่เตือนสติแน็กก็คือ
ค่ะ
กามินเนี่ยเขาไม่ได้ให้ status นะว่าแน็กเป็นแฟนเขา
ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟน
ใช่เพราะฉะนั้นในอนาคตอันนี้แน็กพูดขำๆนะว่าถ้าต้องร้องไห้อีกครั้งผมก็ยอม
เอ้ย
ตอนนี้ในโซเชียลก็รู้สึกว่าจะมีดราม่าบางๆบ้างแล้วแหละยังไงเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ